สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องซ้องกั๋งฉบับ Gen Z เข้าใจง่ายๆ เรื่องมันเริ่มจากสมัยนั้น ข้าราชการแม่งโคตรโกงกิน ประชาชนเดือดร้อนสุดๆ เหมือนค่าไฟบ้านเราตอนนี้เลย มีกลุ่มคนที่ทนไม่ไหว รวมตัวกันบนเขาเหลียงซาน กลายเป็นก๊วนโจรสุดเท่ นำทีมโดยซ่งเจียง พี่ใหญ่สายใจบุญ แต่บางทีก็ซื่อบื้อไปหน่อย ในแก๊งมีครบทุกรส ลิ่วถัง coder สายบู๊ บูสง นักกล้ามสายมู หลู่จื้อเซิน สายแดก แต่ละคนมีปมชีวิตแตกต่างกันไป แต่ที่เหมือนกันคือ กูไม่ทน วันดีคืนดี ทางการส่งทหารมาปราบ แต่พวกโจรก็สู้สุดใจขาดดิ้น เหมือนตอน Final Project ยังไงยังไง มีแผน มีแท็กติก สู้ยิบตา พวกเราจะล้มล้างความอยุติธรรม ซ่งเจียงตะโกน จัดไปดิเพ่ ลิ่วถังตอบ สุดท้ายเรื่องราวของพวกเขาก็สอนให้เรารู้ว่า ถึงแม้โลกมันจะเน่าเฟะแค่ไหน ถ้าเรารวมตัวกันสร้างสังคมที่ดี เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆ ก็ตาม สู้ๆ นะทุกคน